สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไอติมนะคะ นี่ เราซื้อมาจากตลาด แต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ จุ๊บ อันนี้คือวิธีด้านหลังนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ เอา แม่ขอกรรไกรหน่อย เดี๋ยวนะคะ ไปตัด เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดกันนะคะ มาแล้วนะคะ ตอนนั้นเราผิดพลาดไปนะคะ เพราะว่ามันไม่มีกรรไกรค่ะ ก็เลยเอามีดมาตัด โอ้ อึ๊บ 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 โอ้ ว้าว สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะคือโคน นี่คืออะไรไม่รู้นะคะ เป็น รสของไอติมนะคะ นี่นะคะ มันคือถุงซิปค่ะ น่ารักมากเลย นี่คือของตกแต่งค่ะ นี่คือช้อนไอติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง อึ๊บ อู้ <laughs> แม่ อึ๊บ หาย โอเค อาจจะมั่วนิดนึงนะคะ โอเค ไม่ได้ใช้อันนี้ อึ๊บ อันนี้ไว้ก่อนนะคะ แม่หนูไม่เข้าใจ
อ่านสิ
ไม่ มันอ่านไม่ออก
แกะ
นี่กับนี่
อันนี้ตรงนี้อ่ะเทใส่
ใส่ลงไป
สองจุด ทีละอันไหมอ่ะ เอาทีละอันก็ได้ผสมทีละครั้งก็ได้ แล้วก็คนคนคนแล้วก็เทใส่ถุงซิปล็อก
มันเป็นคนละอันเลยอ่ะเจ๋งอ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาแกะออกกันเถอะ
เทใส่อันเดียวกันเลยนี่
รู้ฮะอันนี้รสนม
อันนี้นม อันนี้รสสตรอเบอรี่
เขาบอกให้เทเป็นวงกลมนะคะ <laughs> อ๋อ แม่ คือยังไงเนี่ย สองเนี่ย
สองก็
ใส่น้ำเหรอ
ใช่
ใส่น้ำ
เทแป้งลงไป แป้งอันนี้ลงไปแล้วก็น้ำแล้วก็คนให้เข้ากัน ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน
อ๋อรู้แล้วใส่อันนี้ผสมกันเลยเหรอ
ไม่ นมก็กองหนึ่งสตรอเบอรี่ก็กองหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวจะเทใส่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นใส่อันนี้แต่ไม่เป็นไรใส่ตรงนี้ก็ได้ อุ๊ฟ น่าจะน่ากินน่าดูเลยนะคะเนี่ย โอเค
เทน้ำใส่คนให้เข้ากัน
ใส่
เอาน้ำเทใส่ในนี้ก่อนไหม
อึ๊บ
เอาช้อนตักใส่ทีละนิด
ที่ ดีนะที่เอาอันนี้มา
มาพอก่อน
พอ ลุก โอ้ย
น้อยไป
ก็มันตับ
เอาเข้ามาใกล้ๆกันสิ
ลุก โอเค เดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ อุ๊ฟ
ตักใส่อีกช้อนหนึ่ง
อึ๊บตักใส่ น้อยไป อึ๊บ
คนก่อน คนอันนี้ก่อน พอก่อน คน
เป็นค่ะทางที่สุดยอดที่สุด ใส่อีกไหม คนต่อ <laughs> ไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งแล้วละมั้งดูสิ อึ๊บ ดูท่าทางมันจะน่ากินไหนลองกิน
รีบคน
อร่อย ปึ๊บ
เอาคนอันนี้ทีนี้
ใส่น้ำ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บพอก่อน อึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ ไปเสร็จแล้ววู้ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ ถุงล็อกซิปนะคะโอ้ไม่ใช่ นี่ค่ะเป็นตัวบีบ อะไรไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรอะไร อึ๊บ โอ้ว้าว หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพื่อน <laughs> หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะให้คุณ นี่นะคะเราก็ใส่ได้นิดนึงแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ สตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าอันนี้อาจจะหลายชั่วโมงนิดนึงค่ะ ล้างช้อน โอเค จะยากนิดนึงนะคะทุกคน ในที่สุดเราก็เจอกันแล้วนะคะ
กินกับแบบนี้
เรามาตัดตรงนี้กัน ชวบ โอเค ตัดโคนไอศครีมเลยนะคะ โอ้เสียงอะไรไม่รู้แล้วก็ดีอ่ะ อืด โอ้ อึ๊บอู้ สวยมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองทำมันนึงก่อนนะคะ อึ๊บ ทำกันเลยค่ะทุกคน ไป ไม่กล้าทำว่า จูจูจู จูจูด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 ู เอา ว้าว เหลือไว้ก่อนนะคะมันมีหลายอันมากเลย โอ้ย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  นี่ น่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ย เอา
ประโยชน์ได้
อันนี้ทำเองกับมือนะคะ ยินกลายเป็นผู้ช่วยค่ะ <laughs> อู้ น่ากินมากเลย อุ๊ย โอ้มีอีกนะคะเนี่ยอู้ ตัด โอ้ตัดแล้วนี่ <laughs> พอก่อน น่ากินมากเลยไหนลองชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนขนมที่เป็นลูกแล้วมีช็อกโกแลตเป็นลูกแบบนี้ค่ะ มีช็อกโกแลตนอนแล้วก็มีลูกอันนี้วางเยอะมากเลยค่ะ น่าจะอร่อยแน่ๆเลยค่ะ ลองกินกันเลยค่ะ โอ้ ดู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 มากินกันเถอะค่ะ อร่อยไม่มีแย่เลยค่ะ ฟินมากเลย อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของว่าเราจะได้รีวิวอะไรอีกนะคะ บ๊ายบายนะคะ
ร้องเพลงม่วน